สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณตรงปกแค่ไหนในสายตาเขา ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร7ตัว ตัวอักษร7ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มาลุ้นกันซิว่าจะตรงปกไหมหรือว่าจะจกตา <laughs> ชอบคำนี้จังเลย C I X K C O G คุณตรงปกแค่ไหนในสายตาเขา มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันค่ะ <laughs> คิดนานเหมือนกันนะนี่ อู้ <laughs> เกินความคาดหมาย X of Pentacles กับ Six of Cups นะคะ ละมุนมาเชียว เรารู้สึกว่าเขาชอบพลังงานของคุณมากๆนะ คือแบบว่า คือถ้ามันใช่สเปคเขาเลยไหมอ่ะ คิดว่าไม่ค่อยใกล้เคียงสักเท่าไหร่นะคะ แต่คือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า คือสเปคกับสเปคอะมันเหมือนกับความฝันอะที่มันจะเพ้อมากๆก็ได้ คือแบบว่า อยากได้แบบสวยหุ่นดีเก่งฉลาดรวย คือแบบ perfect ครบทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้บางทีมันก็จะแบบไม่ค่อยอยู่กับความจริงสักนิดนึงนะคะ ถ้านางมีความเวอร์วัง นางมี feeling ของความแบบว่า อะไรอะ จินตนาการล้ำเลิศอะ มันก็อาจจะไม่ใช่ แต่มันไม่ใช่แล้วมันแห้วแล้วมันผิดหวังนะ หรือว่าแบบเฮ้ย ไม่ตรงปกไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่สเปคของเขาสักทีเดียว แต่มันไปได้อย่างอื่นน่ะ มันอาจจะแบบโอเค เขาอาจจะสมมุติเนาะ อาจจะชอบผู้หญิงผมยาวแล้วคุณแบบอื้อหือสั้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันทำให้ความรู้สึกน้อยลงนะคะ หรือว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความสัมพันธ์เนาะ ในเรื่องราวของสเปคหรือไทป์หรืออะไรก็ตามแต่ ที่เคยเขียนไว้ว่าต้องสูงเท่านั้นน้ำหนักเท่านี้การศึกษาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใครๆก็เขียนได้ใช่ไหมคือมันก็เขียนได้คร่าวๆนะแต่ เวลามันใช้จริงอ่ะมันเหมือน สินค้าที่ประกาศสรรพคุณอ่ะเขียนให้เวอร์วังเท่าไหร่ก็ได้ใช่ปะแต่มาใช้จริงอ่ะมันทนไหม มันทำได้อย่างที่เคลมไว้หรือเปล่านี่แหละคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันว้าวมากกว่าสเปคที่เขาตั้งไว้นะคะเพราะว่า <laughs> อาจจะแบบอกหักจากทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าคุณน่าจะแบบแหกทุกกฎเกณฑ์ที่เขาเคยคิดจินตนาการ <laughs> สมมุติว่าชอบผู้หญิงผมยาวคุณก็น่าจะสั้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ชอบ ผู้หญิงแบบว่าไซส์เต็มๆอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเป็นไซส์มินิอะไรอย่างงี้ <laughs> ทำนองนี้นะคะ ก็เป็นความสุขที่ได้คิดได้ฝันเนาะแต่ไม่ได้แปลว่าสเปคมันจะเติมเต็มหัวใจเขาแต่คุณน่ะมันดันคว้าหัวใจเข้าไปทั้งดวงเลย คือ ลืมเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าสิ่งที่เขาเคยคิดเคยฝันหรือเพ้อไปได้เลย เพราะว่า ถ้า ได้อยู่ใกล้ได้ใช้ชีวิตด้วยได้คบกันได้ใช้เวลาด้วยกันน่ะ เรารู้สึกว่า ในทุกๆวันนะคะ คุณเติมเต็มเขาได้มากกว่าไอ้ภาพมายาที่เขาเคยคิดเอาไว้ซะอีกคือเขาอาจจะเอามาแซวคุณขำๆได้นะ แต่ที่แซวขำๆอะเพราะว่ามัน สิ่งที่เขาได้มันดีกว่าไง มันเป็นเรื่องของความอบอุ่นทางใจมันเป็นความสัมพันธ์จริงๆอะ ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่อะไรที่ ฉาบฉวยอะค่ะเรารู้สึกว่าเขาชอบตรงที่คุณเป็นคนจริงนะ เป็นคนจริงในที่นี้ก็คือแบบว่าไม่ค่อยเสแสร้งไม่ค่อยพยายาม มากจนเกินไปอะอย่างที่เขาเคยพบเจอคือมีความเป็น original ของตัวเองมากๆเลย คือแบบอ่ะสมมตินะฉันเป็นผู้หญิงผมสั้นนะฉันก็สั้นของฉันแบบนี้แหละฉันไม่ได้แบบว่าฉันจะไว้ยาวตามใจเธอนะเธอชอบผู้หญิงผมยาวอะไรอย่างนี้ มีความดื้อที่น่ารัก <laughs> มีความมั่นใจตัวเองที่เรารู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างชอบอยู่ แต่ที่สุดของที่สุดคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจคุณอะ เรารู้สึกว่าเขาค้นพบว่านี่เลย นิสัยแบบนี้เลยเขาเรียกอะไรนะนิสัยน่ารักอะ นิสัยน่ารักมากๆนิสัยสวยมากๆสวยยิ่งกว่าภาพที่เขาสร้างเอาไว้เป็นไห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 น <laughs> เติมให้หลายไหนเลยนะคะเพราะว่ามันห่างกันเกิน สิ่งที่คุณทำกับเขา สิ่งที่คุณดูแลเขา สิ่งที่ คุณสองคนมีให้กันน่ะ มันเติมจนมันแทบจะล้นไปแล้วนะ มันจนไม่ได้นึกถึงอะไรที่มันเป็นปัจจัยอื่นๆอีกเลยอะเพราะเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนฐานมันมั่นคงอะเหมือนแก่นอะแก่นเนื้อแท้มันดีมากๆอะฉะนั้นเปลือกมันจะประกอบไปด้วยอะไรช่างมันเถอะ ลืมไปแล้วไม่ได้สนใจนะคะ เพราะแก่นมันดีงามจังเลย เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วคือแบบคนนี้เลยสบายใจที่สุดนะคะ มีความสุขที่สุด แฮปปี้สุดเลย เรารู้สึกว่าคุณถูกใจเขาหลายตรงมากนะ หลายตรงน่าจะเกินทะลุ หัวข้ออะไรถ้าเขาเคยเขียนเป็น list ไว้อะต้องล้นนะคะ เขียนไว้10ข้อต้องมี15อะไรอย่างเงี้ย มีความดีอื่นๆที่เขาคาดไม่ถึง ในหัวใจคุณมันเหมือนมีความงดงามอะไรบางอย่างที่ยิ่งได้รู้จัก ยิ่งคบกันอะเขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆว่าโหยโชคฉันนี่มันโชคดีจริงๆเลยเนาะทำไมถึงได้มาเจอคนที่แสนดีขนาดนี้นะคะ แสนดีเหมือนน่าจะมีอยู่แต่อยู่ในนิยายอะแต่มันเป็นคนจริงๆอะมีเนื้อหนังจริงๆอะแถมอยู่ข้างๆเขาอีกต่างหาก หรือว่าเขามีโอกาสได้พบกับนางฟ้าคนนั้นแล้วนะคะ ผู้ที่ใจดีคนนั้นแล้ว แล้วโชคดีกว่านั้นคือเราคิดว่าคุณก็น่าจะมีใจให้กับเขาเนาะหรือว่าแบบน่าจะแบบ treat เขาปฏิบัติกับเขาดีมากๆอะมันมีความเป็นคู่กันอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ อยู่ในพลังงานนี้นะ มันเป็นคู่ที่เหมือนกับว่าเสริมเติมแต่งบางสิ่งบางอย่างที่อีกฝั่งหนึ่งหายไปอะค่ะ มันเหมือนมัน energy มันจะล้อกันตลอดเวลาเลย เหมือนเป็นหยินเป็นหยาง มันมีทั้งความแตกต่าง แต่ในความแตกต่างอะไม่ได้ทำให้คุณสองคนแตกแยก คุณจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ด้วยความรักความเข้าใจ คุณจะพยายามแบบ support แล้วก็ดูแลอีกคนหนึ่งอะคอยจะดึงกันด้วยนะ ดึงกันไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นคู่ที่อนาคตข้างหน้ามีโอกาสได้ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือว่าคุณสองคนอะพอมา X กันอะพอมา collab กันนะ มันจะเกิดความมั่นคงหรือว่าเกิดมูลค่าอะไรบางอย่างขึ้นมา ถ้าพูดถึงมูลค่าของความสัมพันธ์เนาะใน relationship อะ10 out of 10อะเต็ม 10 ไม่หักเลยนะคะ แต่คุณจะได้ในเรื่องอื่นด้วยนะ เหมือนแบบเป็นคู่ที่มีความสมบูรณ์ทางใจทั้งคู่นะคะ มาเจอกันมาหนุนกันนะทำให้แบบเหมือนคุณจะสร้างเหมือนบวกกับบวกแล้วมารวมกันกลายเป็นคูณเฉยเลยอะมันจะสร้างเอฟเฟกต์หรือว่า Impact ให้เกิดขึ้นในวงกว้างนะคะ เช่นถ้าเขาเข้ามาในครอบครัวคุณนะคะ ครอบครัวคุณก็จะดีขึ้น คุณอาจจะได้ใช้ความรู้อะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนทำให้ครอบครัวของคุณมีสถานะที่ดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นก็ได้นะคะ มันเป็นดวงที่มันเหมือนมาเสริมกัน ไม่ใช่แค่เสริมกันนะ เหมือนทำบุญมาด้วยกันเลยนะ คือเหมือนยังไงก็ต้องมาเจอกัน เราถึงบอกไงสเปคก็สเปคเถอะ <laughs> คุณเหมือนมาปาดหน้าใครทุกคนอะ มาจากไหนไม่รู้มาปาดเราไปเลยนะคะ มาปาดไปแบบงงๆ Two of Pentacles Energy ความเป็นคู่ขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ คุณเข้ามาแล้วพร้อมบวกเนาะ <laughs> พร้อมบวกแบบไม่ได้บวกแบบทะเลาะนะ บวกแบบ ส่งเสริมกันนะคะ ส่งเสริมทำให้ชีวิตเขาอะดีขึ้น จากที่อาจจะดีอยู่แล้วก็จะดีมากขึ้นไปอีก หรืออาจจะที่แบบทรงๆพอตัวอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหม พอเขาเจอคุณนะ เขาอยากกลายเป็นคนดีขึ้นมาทันทีเลยอะ รู้สึกเหมือนแบบว่า ถ้าฉันไม่เป็นคนดีนะ ฉันจะต้องสูญเสียคนที่อยู่ตรงหน้านี้ไปแน่ๆนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เขาก็จะ พยายามค่ะ พยายามในวิถีทางที่เขามีที่เขาเป็นนี่แหละ พลังงานของเขาอะมีความหนักแน่นมากๆนะ มีความหนักแน่น มีความ เข้มแข็งอะ มีความแข็งแรงมากๆ เขาจะเป็นทีม support ได้แบบชนะเลิศนะคะ ในขณะที่คุณอะ คือในความแข็งแรงมันก็มี ไม่ถึงกับว่ากระด้างหรอกเนาะ แต่บางทีมันจะ ทื่อๆไปสักหน่อยอะ แต่พอมาผสมกับความอ่อนโยนในตัวคุณอะ โอ้โห รวมกันแล้วอร่อยเลยนะ <laughs> คือถ้าเป็นขนมอะ มันเหมือนแบบเป็นสูตรที่แบบเติมตรงนี้นิดนึง ตัดเลี่ยนหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ใส่กิมมิคไปนิดนึง อร่อยเหาะเลยอะไรทำนองนี้ เป็นคู่ที่มีส่วนผสมที่ลงตัวนะคะ แล้วไม่ว่าคุณจะเจอ ปัญหาเจออะไรนะ คุณสองคนจะจับมือกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อาจจะมีบางช่วงที่ พลังงานแผ่วอะ แต่เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวคุณจะวกกลับไปใหม่ เหมือนวกกลับไปพยายามกันใหม่นะคะ เหมือนใจมันมีแรงดึงดูดต่อกันอะ แล้วก็มันทำความดีร่วมกัน คือลักษณะเหมือนคนที่เคยทำบุญร่วมกันมา แล้วมาเจอกันอีกชาตินี้ แล้วก็ทำบุญต่ออะค่ะ มันเลยทำให้แบบความรักมันไปต่อได้เรื่อยๆอะ เหมือนกับคนที่ จีบกันเนาะก็คือ offer ทุกสิ่งอย่างอันใช่ปะช่วงโปรโมชั่น แต่พอนานๆไปเลิกเติมความหวานอะความรักมันก็จืดจางใช่ปะแต่คุณสองคนจะจับมือกันแน่นมากเลย จะต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเติม ถ้ามีปัญหามันจะมีคนที่ดึงนะ คอยดึงกันเขาดึงคุณมั่ง คุณดึงเขามั่งนะคะ มันจะไม่มีอีโก้หรือว่ามันจะไม่มีความเห็นแก่ตัวใด ๆ ในความสำคัญนี้เลย คือมีมันอาจจะน้อยมากๆอะ มันยังเป็นมนุษย์อยู่เนาะ ยังเป็นคนอยู่มันต้องมีบ้างแหละ แต่มันมีน้อยอะ มันมีน้อยชนิดที่ว่ามันจะไม่กระทบกับปัญหา หรือว่าหนทางในการเดินทางในระหว่างคุณกับเขาเลย จะบอกว่าเขาจ้องคุณสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะ <laughs> จ้องไม่ให้คลาดสายตานะคะ ในขณะเดียวกันนะคุณก็แอบดูเหมือนกัน ต่างคนต่างแอบดูกันละกันนะคะ เหมือนดูกันด้วยความเป็นห่วงเนาะเขาก็แลจะเป็นห่วงคุณมากๆ คุณก็ห่วงเขาเหมือนกัน เห็นไหม ยิ่งพูดยิ่งมีแต่ความรักที่มันงอกงามมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เป็นคู่ที่เหมือนเกิดมาพร้อมที่จะดูแลกันและกันจริงๆนะคะ
แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย